พอเราสั่งสมบุญภาพนี้มาปรากฏอยู่ในใจเรา เป็นกรรมนิมิตตอนใกล้จะละโลก คตินิมิตของอาจารย์ของเราจะฟูนะมันปลื้มปิติ จนกระทั่งมีความรู้สึก อยู่เหนือความรู้สึกกลัวตายวิตกกังวลตายแล้วไปไหนจะเจออะไรต่างๆ จะมีความสุขเบิกบานและคตินิมิตจะสว่าง แล้วก็ไปสู่เทวโลกได้ ด้วยอาการต่างๆตามกำลังแห่งบุญ เช่นมีบริวารมารับ นำเทวรถมารับ หรือมีวิมานมารับ วิมานเล็กวิมานใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ โอ้ยนกนาน หรือ ไปแบบหลับแล้วตื่นกลางวิมาน กำลังปลื้มวูบไปเลย ตื่นทีอ้าว เอ๊ะที่ไหนเนี่ย โอ้เสียงดนตรีสวรรค์บรรเลง หัวหน้าบริวารมา เรียกเจ้านายเนี่ย ข้าแต่โอ้ภาษาก็ไพเราะเพราะพริ้ง <laughs>